นางสาวปฐวีแสงฉาย ผู้อำนวยการสำนักบริหารองค์การสวนพฤกษศาสตร์ ร่วมเปิดตัวงานไดโนเสาร์กับงานฉายภาพยนตร์รอบปฐมฤกษ์ จูราสสิคเวิลด์ ทวงคืนอาณาจักร ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ เซ็นทรัลแอร์พอร์ต เชียงใหม่
Dino Raptor and the Gang ตะลุยพืชโบราณถิ่นล้านนา ขอเชิญทุกท่านร่วมย้อนเวลาสู่ยุคดึกดำบรรพ์หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี องค์การสวนพฤกษศาสตร์ ร่วมกับกรมทรัพยากรธรณี ขอเชิญทุกท่านร่วมย้อนเวลา ไปสู่ยุคครีเทเชียสตอนต้น ซึ่งเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของไดโนเสาร์ ในงาน Dino Raptor and the Gang ตะลุยพืชโบราณถิ่นล้านนา ซึ่งเป็นการรวมตัวกันครั้งแรกของเหล่ากองทัพไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ ที่ขุดพบในประเทศไทย รวมถึงไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลางชนิดใหม่ของโลก ที่มาอวดโฉม สร้างความตื่นเต้น ตื่นตา ตื่นใจ พร้อมกับได้เรียนรู้ด้านธรรมชาติวิทยา และกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย พบกับ Dino Raptor and the Gang ตะลุยพืชโบราณถิ่นล้านนา ได้แล้วตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ และพบกันที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่